หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆเป็นยังไงโอ้โห เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆเราโดนอีกแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆปีศาจแดงแพ้อีกแล้วเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆสามนัดติดกันแล้วนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆปีศาจแดงแพ้ให้กับวูฟนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆแพ้ให้กับวูฟแฮมตันนะครับ หมาป่านะเพื่อนเพื่อนพี่ๆ เป็นยังไงเปิดฉากมาเกมนี้โอ้โห ครึ่งแรกก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ ครึ่งแรกแมนยูกับ วูฟก็เล่นกันได้ดีนะเพื่อนๆพี่ๆผลัดกันครองบอลผลัดกันรุกผลัดกันรับ สถิติการครองบอลก็เท่าๆกันนะเพื่อนๆพี่ๆเราก็มีโอกาสยิงหลายลูกนะครับ ดาโลเอยอามัดเอยอะไรเอยบูโน่เอยอะไรเอยนะครับ ครึ่งแรกก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับ วูฟเขาก็มาดีนะเพื่อนๆพี่ๆ pressing เร็ว บอลทะลุช่องเอยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับวูฟนะครับเออแต่ครึ่งแรกก็ทำอะไรกันไม่ได้เพื่อนๆพี่ๆเปิดฉากมาครึ่งหลังครับ โอ้โห เปิดฉากมาครึ่งหลัง ปีศาจแดงก็ยังบุกเหมือนเดิมเพื่อนๆพี่ๆก็ยังบุกเหมือนเดิมครับ แต่โอ้โหวูฟมาได้จากลูกเตะมุมอีกแล้วครับ ปีศาจแดงเสียประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห เตะมุมเข้าไปเลยครับ คุณย่านะครับ คุณย่าเตะมุมเข้าไปเลยเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห หลังจากนั้น ปีศาจแดงก็มาเจอจุดเปลี่ยนอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆบรูโน่โดนไล่ออกครับบรูโน่โดนไล่ออกเราเหลือสิบคน โอ้โห ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วก็ดันขึ้นไปอย่างเดียว ดันบุกขึ้นไปอย่างเดียว นาทีสุดท้ายพลาดนะครับ โอ้โห วูฟเก็บบอลได้ วิ่งเข้ามาสองสามตัว ไม่มีตัวเราอยู่เลย โอนาน่าคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ เจอลูกที่สองไปเพื่อนๆพี่ๆ แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เป็นยังไงครับ เปิดฉากมาเกมนี้เพื่อนๆพี่ๆ แมนยูบุกลังหมาป่านะครับ เปิดฉากมาครึ่งแรกก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับเพื่อนๆพี่ๆ สถิติการครองบอลก็เท่าๆกันนะครับ แมนยูตั้งรับก็สวนกลับ แมนยูก็ตั้งรับและสวนกลับ เกมนี้แมนยูก็เล่นดีขึ้นนะ เกมเร็วขึ้นนะ ตั้งใจมากขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆ ต่อบอลกันได้สวยๆนะครับ แม่นๆนะครับ แต่ก็ทำอะไรวูฟไม่ได้ครับ ยิงไม่คมครับ ดาโลเอยยิงแต่ในประตูก็รับได้ บูโน่ก็มีโอกาสยิง อามัดก็มีโอกาสยิงเพื่อนๆพี่ๆ แต่รับได้ตลอดเฉียดเสาเฉียดคาน ทางฝ่ายวูฟนี่เขาก็บุกมาน่ากลัว สวยๆน่ากลัวหลายลูกนะเพื่อนๆพี่ๆ แต่โอนาน่าเราก็มีโอกาสเซฟครึ่งแรกหลายลูกนะครับ เซฟได้ลูกสวยๆหลายลูกนะ วูฟเขาก็เล่นดีนะบอลเปลี่ยนโค้ชนะเพื่อนๆพี่ๆบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับกำลังใจเขาก็มานะเพื่อนๆพี่ๆเล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านครึ่งแรกก็ทำอะไรกันไม่ได้ศูนย์ศูนย์เปิดฉากครึ่งหลังมาเพื่อนๆพี่ๆก็ผัดกันลุกผัดกันรับเหมือนเดิมปีศาจแดงก็เล่นเกมเร็วเหมือนเดิม จากรับเป็นลุกจากรับเป็นลุกวูฟก็ตั้งรับสวนกลับเร็วๆบอลทะลุช่องบอลหลังลายเอ่ยลายเอ่ยแต่เราก็มาเสียจากลูกเตะมุมอีกแล้วครับลูกเตะมุมอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห วูฟเตะมุมลูกเตะมุมคุณย่าเตะมุมเข้าไปเลยเพื่อนๆพี่ๆเสียจากลูกเตะมุมอีกแล้วโอ้โหปีศาจแดงหลังจากนั้นก็เคาะซ้ำกำซัดเพื่อนๆพี่ๆบรูโน่มาโดนไล่ออกนะครับใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงบรูโน่โดนไล่ออกเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะครับตามอยู่ หนึ่งศูนย์ ผู้เล่นเหลือสิบคนหลังจากนั้นปีศาจแดงไม่มีอะไรจะเสียบุกอย่างเดียวเพื่อนๆพี่ๆ บุกจะเอาประตูตีคืนให้ได้นะครับจะเอาประตูตีเสมอให้ได้นะครับแต่ก็บุกยังไงก็ยิงไม่ได้ชนเสาชนคานในประตูรับได้บ้างอะไรบ้างเพื่อนๆพี่ๆยังไม่ได้ประตูนะครับดันขึ้นไปทั้งสิบคนบอลสิบคนกับสิบเอ็ดคนมันเล่นยากนะเพื่อนๆพี่ๆถ้าดันไปทั้งดันไปทั้งหมดเนี่ยหลังเราจะโล่งมากๆหลังเราจะว่างมากๆเพื่อนๆพี่ๆแต่ก็ต้องดันนะครับ ลุก ลุกสู้อย่างเดียวเพื่อนๆพี่ๆครึ่งหลังก็เปลี่ยนทั้งแอนโทนีลงมาเซิร์ซีลงมากานาโชลงมากะว่าเอาประตูตีเสมอให้ได้เพื่อนๆพี่ๆโอ้โหยิงแล้วยิงอีกดาลงดาโลมีโอกาสกานาโชก็มีโอกาสเซิร์ซีแม็กควายก็มีโอกาสโหม่งเพื่อนๆพี่ๆแต่ก็ไม่เป็นประตูครับโอ้โหหลังจากนั้นเกมก็เล่นมาถึงนาทีที่ประมาณแปดสิบกว่าๆเกือบหมดเวลาเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหแล้วก็เกือบหมดเวลาเราก็โดนเอ่อเราดันขึ้นไปทั้งหมดเพื่อนๆพี่ๆเราดันขึ้นไปทั้งหมดหลังเราก็โล่งหลังเราก็ว่างเลยครับโอ้โหทีนี้เออเราเสียบอลจากหน้าประตูของวูฟพลาดเสียบอลโอ้โห บอลมาถึงนักเตะวูฟแฮมตันสองคนเพื่อนๆพี่ๆหลังไม่มีใครแล้วมาร์ติเนสวิ่งตามมาแต่ก็วิ่งไม่ทันครับโอ้โหคุณย่าส่งให้วางยีชานนะครับยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆหลุดเดี่ยวมาสองคนโอนาน่าหมดสิทธิ์เลยครับลูกนี้โอนาน่าหมดสิทธิ์รับจริงๆนะเพื่อนๆพี่ๆนาทีสุดท้ายนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหหลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับหมดเวลาไปนะครับปีศาจแดงแพ้คาลังหมาป่าสองประตูต่อศูนย์อีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆปีศาจแดงแพ้สองประตูต่อศูนย์อีกแล้วนะครับโอ้โห Boxing Day ของขวัญปีนี้ของปีศาจแดงไม่ดีซะเลยนะเพื่อนๆพี่ๆ Boxing Day ไม่ดีเลยครับโอ้โห ของขวัญที่ไม่อยากได้ไม่อยากจดจำนะเพื่อนๆพี่ๆ ไม่เป็นไร สู้กันต่อไป นัดหน้าเราจะเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลนะเพื่อนๆพี่ๆ นัดหน้านะครับวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ คืนวันปีใหม่นะเพื่อนๆพี่ๆ เปิดบ้านรับนิวคาสเซิลเราก็ต้องลุ้นต้องเชียร์กันต่อไปให้ปีศาจแดงกลับมาให้ได้ เรา ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจ ดี เอ็น เอ ผีแดงทั้งใจเพื่อนๆพี่ๆ ฝากด้วยเพื่อนๆพี่ๆ ต้องให้ปีศาจแดงกลับมาให้ได้ครับ ต้องกลับมาให้ได้ภายในปีนี้นะเพื่อนๆพี่ๆ กลับมาให้ได้ แล้วอาโมริมก็ให้เจอผู้นักเตะที่อ่าสิบเอ็ด ตัวจริง ตัวที่เล่นได้จริงๆ ทุกตำแหน่งจริงๆ นะเพื่อนๆพี่ๆอ่ะฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยเด็กผี กดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยนะจ๊ะเด็กผี